เดือนคิด
เริ่มเนาะอ่ะวันนี้เรา อี พี หนึ่ง
เอ๊ะ
ครับ
เป็นไงบ้างเต็มตัว
ดีใจมากเลยครับที่วันนี้แบบ on แล้ว เพราะว่าเราก็ถ่ายทำไปประมาณ สามสี่ เดือนแล้วเนาะก็แบบว่าเหน็ดเหนื่อยกันมาครับ แล้วแบบพอ teaser ปล่อยออกไปเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากเห็น อี พี หนึ่งจังเลยว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ
ใช่ครับก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าตอนที่ถ่ายเราก็เห็นแล้วว่ามันแบบว่าเราถ่ายกันแบบว่าอย่างละเอียดมากอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้จะได้ดูแล้วก็ดีใจครับแล้วก็ได้ดูพร้อมกับเออแฟนๆด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วเดี๋ยววันนี้พี่นุชชี่มาด้วยนะ
อ่า
อยากเห็นมาก
เราได้มองน้องกันกับพี่นุชชี่ดู
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเรามาดูจริตกันว่าจริตใคร
ใช่ครับ ว่าเหมือนไหม
อ่าที่หลักๆแต่ว่า
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับก็คือลุ้นเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น character ใหม่แล้วก็ด้วยเนื้อเรื่องด้วยธีมอะไรใหม่ด้วยครับก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ
ครับ
อย่างแฟนๆอย่างออฟกันเนาะแฟนๆหลายคนแบบเหมือนรอคอยอะไรแบบใหม่ๆไอ้ตรงนี้มากมันเป็นยังไงบ้างวันนี้แหละ
ครับ มันถือว่าเป็นเนื้อหาที่ก็รุนแรง
รุนแรงไหมเอ่ยเออ
มากๆเนาะ สำหรับออฟกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเหมือนแบบเราก็โตขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยบทบาทที่ได้รับก็โตขึ้นแล้วก็เป็นอะไรที่ต้องเตรียมตัวมากขึ้นครับอย่างผมก็ออกกำลังกายทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรให้แบบให้มันเข้า character อย่างเงี้ยครับแล้วบวกกับตัวพี่นุชที่ที่เราไม่เจอไปไปเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยแล้วพอกลับมาเจออีกครั้งอาจจะไม่ได้ action เท่าเดิมแต่ว่าความเข้มข้นในการถ่ายเท่าเดิม
มีมุมเซ็กซี่ด้วย
เออเออใช่ครับปกติไม่ไม่กล้าครับ
ของน้องกัน
ครับ
แต่แล้วก็บอกว่าโอ้โหน่าจะเป็นอีกบทที่แทบคว้ารางวัลแน่นอน
สนุกครับอ่าจริงๆแล้วก็ที่ที่จริงเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันก็เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับกันมากเพราะแล้วอย่างที่กันบอกไปครับก็เล่นกับปะปีมาแบบว่าตลอดอะไรเงี้ยแบบอ่ะเข้าปีที่สิบอะไรเงี้ยพอมีเรื่องนี้เข้ามามันก็จะได้เห็นของกันที่ได้เล่นกับเอ่อดิวด้วยอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรใหม่ๆที่เรารู้สึกว่าเออมันก็สนุกดีกับการแสดงอะไรเงี้ยคนก็จะได้เห็นเวลาทั้งอยู่กับทีมแล้วก็อยู่กับก่ออะไรเงี้ยครับใช่
เรียกว่าได้เห็นแบบว่าหลายมุมหลายด้าน
ใช่ก็จะได้เห็นกัน
สุดเลยนะคะเรื่องนี้คือสุด
ก็น่าสุดครับเพราะว่าทุกคนจะเห็นว่าแบบว่าในเรื่องเนี้ยอยู่กับคนนี้ก็จะเป็นเป็น feel แบบว่าเป็น feel แบบว่า erotic ก็ต้องมาดูกันว่าเออ
ใครจะชนะใคร
อันไหนจะชนะมากกว่ากันใช่
ค่ะเรื่องนี้โอ้โหเรียกว่าไม่ธรรมดาท้าทาย
ครับ
อ่ะ ความท้าทายในนี้
ครับ อ๋อโอเค
ค่ะ
ใช่ครับ เขาจะตื่นเต้นนะครับประกบรุ่นใหญ่
อืม
เฮ้ยก็รุ่นใหญ่ดีวะ
เราเล่นเราเล่น
สิบปีสิบปี
ครับก็คือได้มาร่วมงานกับพี่ออฟกันเงี้ยครับก็แอบตื่นเต้นละแล้วก็เป็นเหมือนผลงานซีรีส์วายเรื่องแรกของผมด้วยเหมือนกันแล้วก็เป็น character ที่ เอาแค่ character ก็แตกต่างจากตัวละครอื่นเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยครับก็เหมือนต้องเตรียมตัวมาเยอะเหมือนกันครับว่าแบบ character จะออกมาแบบไหนแล้วก็เอ่อ เคมีที่กับตัว พี่ออฟกับพี่กันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ใน trailer หลอก ใน trailer ที่เขาเห็นเราหลอกนะเรามีหลอก
หลอก
แต่เขาไม่ใช่อย่างที่เห็นใน trailer ไหม แบบละมุนเราเนี่ยเออ
อ๋อ
ใน trailer มีอะไรนะหลอก
จริงๆมันไม่ใช่อย่าง trailer ทั้งหมด
อ๋อโอเค ครับก็คือผมว่าใน trailer เป็นแค่ส่วนหนึ่งถ้าเอาแค่ตัวละครพิมพ์นะเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่ของจริงคือผมว่าน่าจะเห็นในทุกแทบทุกด้านของตัวละครพีมเลยครับเหมือนเป็นคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเชื่อว่าใน trailer อาจจะเห็นเป็นอาจจะมีความอบอุ่นนิดหน่อยแล้วก็เอ่อโรแมนติกหน่อยแต่ของจริงอ่ะ มันจะมี part อื่นที่แสดงออกมาไม่ใช่แค่แบบกับตัวคนที่ชอบอย่าง จิรา อ๋อแล้วก็กับตัวเองด้วยเหมือนกันเลยครับอยากให้ติดตามเพราะว่า รู้สึกว่าตัวละครนี้รอบด้านเอ้ยมีหลายด้านมากเหมือนกันครับ
เรียกว่าเดี๋ยวรอดูเต็ม
ใช่ครับ
ๆยังไงบ้างความสุดในเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้น่าจะแบบโอ้ไปสุดมากๆเลย
ความสุด
สุดไหมสุดไหม
เออความสุด
สุดครับอืมเจอกันบ่อยเหลือเกิน
ใน
อ่ะ
<laughs> อันนี้พูดอย่างนี้คือดีหรือไม่ดี
ดีครับก็ผมก็ได้ความรู้สุดๆนะฮะ
อ่
อ่
เออนี่
า
า
ทำงานกับรุ่นใหญ่
อืม
อยากเน้น เรียนเรื่องอย่างน้องการล่ะคะ
ครับ
พอแบบมาที่ ดูเรื่องภาคสองเป็นแฟนแบบ อีการ์ดกันน่าดู
ครับ ก็จริงเราก็เคยร่วมงานกันมาบ้างแล้วแต่ว่าครั้งนี้ก็
อืม
หันมองขวามือนิดนึง
เป็นแบบ
ไอ้ยผมโอเค
ครั้งนี้เป็นแบบว่าจริงจังมากๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเราได้เล่น ลองเล่นด้วยกันตั้งแต่แบบว่าตอนเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยว่า
อืมครับ
เออพีมกับจิระเนี่ยจะเป็นต้องเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าสนุกดีแล้วดิวเขาก็เป็นคนที่เขาอย่างที่กันบอกเคยย้ำไปหลายรอบเขาเป็นคนที่อะไรข้างในเขาเขาเรียกว่าอะไรอะข้างในอะ
เอ่อ inner ครับ
เอออะไรแบบ feel อะไรเงี้ยเขาจะมีเยอะมากเลยนะใช่เวลาเขาเล่นอะไรเงี้ยเขาก็จะดูว่าเราดูอินอะไรเงี้ยใช่
เฮ้ย
แปลว่าน้องกันก็คือช่วยดึงตรงนี้ออกมาเลยเรื่องนี้
ก็ช่วยๆกันครับใช่ช่วยๆกัน
ใช่ครับใช่ครับโอ้ขอบคุณมากนะ แอบแอบชม
ทำไมทำไมต้องตอบแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อ โอเคเดี๋ยว
ใช่ไหม
ต่อตาผม
แล้วกับ
ด้วย
ทางปกติล่ะคะ
ของปะปีครั้งนี้ก็ ครั้งนี้ก็ถือว่ามันเป็นแบบว่า มันก็ มันแปลกโดยที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเมื่อก่อนเรามันยังไม่ได้เล่นขนาดเนี้ยกันอยู่กับเขาอะในเอ้ยไม่ใช่กันอยู่กับเขาจีละอยู่กับก่อเนี่ยมันก็จะเป็น
อืม ก็
feel แบบโหอยากจะหลายอย่างเนี่ยต้องรอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงก็อะไรเป็นอะไรใหม่ๆที่มันก็สนุกดีครับใช่
ซึ่งเหมือนเป็นภาพที่แบบแฟนๆไม่เคยเห็นมาเลยประมาณในสิบปีที่ผ่านมา
ก็น่าเคยเห็นนะ
ไม่น่าครับเพราะว่าอันดับแรกเลยด้วยด้วยเรื่องแบบรักสามเศร้ามันก็แบบเป็นอะไรที่แบบเคมีใหม่ละ
ใช่
ทำไมหน้าดูเครียดคะ
อะไรนะครับ
ทำไมหน้าดูเครียดดูแบบ
ดูสู้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ดูเออไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้น เออที่คำถามคืออะไรนะ เออลืมไปแล้ว
จะเห็นเลยสิบปีนี้
ใช่ใช่ใช่
บ้าง
ก็เนี่ยแหละเนื้อเรื่องครับที่มันเป็นแบบรักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแบบ ความรู้สึกที่เราจะต้องรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องหึงเราต้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งในเรื่องอื่นมันไม่เคยมี
อืม
อืม
แสดงว่าเรื่องนี้คือน่าจะเคมีทะลุไปอีก
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับก็มีมีสองเคมีให้ลุ้นกันแหละว่าใครจะอยู่ทีมไหน
สองคน
อืม
อ่าเอ้ยเอ้
อืม
ใช่
ยเอาแล้ว
ต้องเลือกต้องเลือกครับต้องเลือก
นะคะ นอกจากนี้แล้ววันนี้เพิ่งปล่อยเพลง
ใช่ครับเพิ่งปล่อยเพลงกันด้วยครับชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ใช่ครับ
ชื่อเพลงว่าอะไรนะครับ
Forever ป่ะใช่ Forever
Forever
ขอโทษนะ
ใช่ ใช่ เพราะว่ามันท่อนฮุกมันร้องว่า My forever
My Forever
ใช่แต่ว่าน่าใช่นะ
ไม่เหมือนจะไม่ใช่แค่สิบปีแล้ว forever เลยเนาะ
มาเลย
อืม
เออ
ครับอ่ะพูดเลยละกันเพลงใหม่
เออ
ก็เพลงใหม่สองของเราสองคนอันนี้ก็เป็นแนวเพลงที่เราไม่เคยมีแนวเพลงนี้มาก่อนปกติของออฟกันก็จะแบบคนไม่ใช่พระ
อืม อ่าเพลงเร็วๆขอ่แซ่บ
หรือว่าจะเป็นเอ อ WhatsApp อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นความสนุกสนานเพลงที่ว่า เออ
มีเดียมขึ้นครับจะแบบซึ้งมากขึ้นโรแมนติกมากขึ้น
ใช่ ใช่
ตรงเป็นผู้ใหม่แบบว่าเป็นอะไรที่แบบ หนึ่งของออฟกันไปเลย
ก็ก็น่าจะอย่างนั้นได้ครับมันเหมือนแบบเป็นเพลงที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีมุมนี้ของเราเหมือนกันนะเราไม่ใช่จะแบบว่าไม่รักไม่ลงอย่างเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยเออดีครับ ต้องทางนี้ต่างๆได้
ร้อนนะ
อะไรนะ
เออ
ขอบคุณครับ
เออเออผมชอบเหมือนกันผมชอบเหมือนกันตอนฟัง demo คือชอบมาก
เอ้ยวันนี้น่าจะได้ฟังอยู่แล้วเพราะว่าปล่อยไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
แฟนๆได้
ครับ
น่าจะได้ลองครับ
แบบ เราก็จะ อี พี หนึ่งครั้งแรก
ใช่ครับ
ร่วมกันเลย
ครับ
ที่มีแบบให้เราเตรียมอะไรยังไงมาถึงขั้นมาประกบด้วยเลย
เตรียมอะไรไหมที่มาประกบอะคือไม่ได้เตรียมครับก็เลยต้องมาประกบก็เลยแบบว่าแบบว่าเออมาจะพูดอะไรยังไงเธอพวกเธอจะพูดยังไงโอ้เธอพูดแบบนี้ธรรมดาไปเธอพูดไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเออแบบให้น่าฟังหน่อยพูดแบบให้แบบเชิญชวนคนหน่อย
ใช่
เหมือนเหมือนเราทำงานกับพี่นุชชี่มาพอแบบเรื่องที่แล้วเนอะพอมาเรื่องนี้ ออกมาเป็นภาพนี้คุยกันตรงนี้ด้วยไหมคะ
เหมือนเขาก็เข้าใจเรามากขึ้นเนาะ
เข้าใจเราขึ้น
เออเข้าใจเราเข้าใจผมมากขึ้นแล้วกันเพราะเขาเจอกับการมาสองเรื่องแล้วของผมแบบมาเจอเรื่องที่สองอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็มีวิธีพูดวิธีแบบเธอต้องแบบ ดีเพรสออกมายังไงอะไรยังไงอะไรแบบเนี้ยครับ ก็ก็จริงๆจริงๆก็ไม่ได้ง่ายนะมันก็แบบเราพยายามทำของเราบางทีถ้ามันไม่ใช่เราก็ปรึกษาเขาว่ามันต้องเป็นยังไงหรือว่าเออถ้าเขาพูดมาแบบนี้เรามีความคิดเห็นแบบนี้เสนอไปโอเคไหมเป็นคำพูดแล้วก็เราแบบเขาบอกว่าเธอเรื่อยๆอ่ะเธอเป็นตัวละครมากกว่าฉันเธอรู้แบบมากกว่าฉันอะไรอย่างเงี้ย
อีกหนึ่งเรา
ครับ
บ้างอีกแป๊บเดียวที่จะมาถึงของแบบของดิวก่อนเลย
อืม อ๋อฮะ เพราะว่า อี พี อี พี หนึ่งเป็นการเหมือนแบบ เป็นเหมือน intro อะครับที่จะทำให้ให้เห็นว่า
อี พี หนึ่งเลย
ใช่
ใช่ครับ เพราะว่าน่าจะให้เห็นว่าโอเค mood หรือว่า vibe ตัวละคร เอ่อตัวนี้สองคนนี้อยู่ด้วยกันอ่ะเป็นแบบไหนซึ่งเนื้อเรื่องจะเดินตามจิระผมว่า
อืม
เออจิระก็จะมีเพื่อนที่เป็นอิงเจอ พีม แล้วก็เจอก่อเหมือนกันคือเหมือนแบบ start mood ให้รู้ว่าโอเคเคมีสองคนเนี้ยเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เปิด
เป็นการแนะนำ intro ครับ
เลยแนะนำตัวละคร เราทั้งสามคนก็จะได้ดูพร้อมๆกับแฟน
ใช
ใช่ค่รับ
ใช่ครับยังไม่ได้เห็นเลยครับก็เลยพูดไม่
ครับ
อืมยังไม่ได้เห็นเหมือนกัน
ถูกว่าอีพีหนึ่งจะให้ดูอะไรเหมือนกันครับก็เลยแบบเอ๊ะจะยังไงดี แต่ว่าแต่ว่าใน อี พี หนึ่งมันก็จะเรื่องราวต่างๆนะครับอย่างที่การบอกไปว่ามันเป็นรักหามเศร้าใช่ไหมครับทีมนี้ก็จะเป็นทีมแบบความรักอีโรติกนิดนึงฝั่งนี้ก็จะเป็นความแบบโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมาดูกันมาสู้กันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโรแมนติกกับอีโรติกเนี่ย
อือฮึ
ใครจะชนะ อะไรอย่างเงี้ยแต่คนสุดท้ายคนเลือกก็ต้องเป็นเขานะครับไม่ใช่ผม
อ่
อืม
ก็ต้องเป็นจิระอยู่ดี
าอุ้ยเขามองหน้าปะปีอย่างเดียวมาเหนือแล้ว
มาเหนือ
ไม่เมื่อกี้แบบปีพูดไงเราก็เป็นผู้ฟังที่เราก็หันไปฟังเขาไง
เออ
น้องกัน
ครับ
เรื่องนี้เรียกชื่ออะไรนะคะในเรื่อง
ก่อครับ
ก่อครับ
ก่อกับค่ายที่จะยังไงดีคะเนี่ยมีค่ายจะกลับมาหรือว่ามีมุกมา
อีค่ายมาตลอดเลยนะ
ไงคิดว่า อามีมาใหม่ไหม
ไม่กัน กันว่าเขาทำ ค่ายมันจะเป็นเหมือนเรารักเขาใช่ไหมแล้วเรารักเขาก่อนแล้วเขาก็ทำให้เราเจ็บแต่
หรือว่าเจ็บก่อนวะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อะไรแต่เขาเออมันแบบเหมือนโดนมาตลอดแต่หรือว่าเราชอบความเจ็บนี้หรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกันอะไรเงี้ยต้องรอดูครับว่า
อืม
แต่เรื่องนี้เราเป็นคนเลือก
มันจะเป็นยังไง
อีกค่ายหนึ่งแบบ
อะไรนะครับ เป็นคนเลือก
คนเลือกไงเพราะว่านี่อ่ะมี
อ๋อ ผมว่าจิระอาจจะเป็นค่ายแบบ
นี่ไงเอาละ
ไม่เป็นมีแทน
ต้องรอดูต้องรอดูครับ
ไม่ รอดูว่าจะจีระ
ก็
เอออีนี่มันสองจิตสองใจเหลือ่เกินอย่างเงี้ย
ใช
อะไรอย่างนี้อะไรอาจจะเป็นมีมใหม่
อันนี้คือเสียงในหัวป่ะคะ
เฮ้ยผมพูดไปแล้วเหรอครับเนี่ย
ไม่แต่ดิวเขาชอบพูดเดี๋ยวเขาบอกว่าเพราะเดี๋ยวเขาแบบว่าก่อเขาแบบว่าไอ้นี่เดี๋ยวคนที่จะไอ้นี่จะน่าจะเป็นจิระแทน
ตายละ
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมเมื่อกี้พูดผมจับใจความไม่ถูกอะไรนะก็
หมายถึงว่าคนน่ะจะแอบแบบเชียร์ก่อเพราะว่าว่าจะเป็นแบบว่าจิระมันจะไอ้นี่ไงที่เมื่อตอนเราถ่ายกันแล้วเราก็พูดกันว่ามัน
อืม
แสดงว่าต้องมีลูกศิระใช่ไหม
ดูไอ้เนี่ย
อ่ะครับ
โอ้
ใช่ไหม
น่าจะใช่แล้วครับก็คืออืมก็ผมว่า
ก็เหมือนเหมือนแบบเราเป็นฝั่งไงแล้วสุดท้ายไอ้เนี่ยเป็นคน
สุดท้ายเหลืออยู่ตัวคนเดียว
เออ
เอ่อ อืม
ไม่เรื่องถ่าย
อ่ะ
อ่า
ครับ
เนี่ย เรียกว่าแฟนๆละครนี่คือเป็นแน่นอน
ครับ
ครับ
เรื่องราวมันก็ค่อนข้างที่จะแบบลึกซึ้งเหมือนกันมันก็แบบเปรียบเทียบแบบความรักศิลปะ
อืม
อืม
เงินทุนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่แบบเขาจะเปรียบเทียบกันกับสมัยปัจจุบันมากๆเลยก็ก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันเพราะทุกคนน่าจะได้เจอเรื่องราวอะไรแบบเนี้ยในชีวิตประจำวันแต่แบบไม่ได้มองถึง ถึงความสำคัญของมัน
อืม
จริงๆแล้ว เมื่อกี้บอกว่า อี พี หนึ่งมาเนี่ยคือแบบตัวละครเริ่มเดินให้เห็นความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยความพีคของเนี่ยเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงคะมันจะเป็นพีคไปหรือว่าจะอึด อะไรดี นะเออกราฟของความพีคของเรื่องนี้เลย
กันว่าพอ อี พี แรกใช่ไหมครับมันก็จะเห็นความสัมพันธ์ตั้งแต่ เอ่อตัวจีระกับพีมพอจีระ แล้วก็จะมาเจอกับก่อแล้วพอไอ้นี่เสร็จมันก็จะ อี พี สองเฮ้ยมันก็จะเริ่ม
ปีใช่ไหมมันจะปีอย่างนี้เลยไหม
ใช่มันก็จะปีครับเพราะความสัมพันธ์มันก็จะเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะมีอะไรมาผูกกันระหว่างสองคนนี้แล้วก็ต้องอยู่กับคนนี้อะไรเงี้ยต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไง
อืมครับ
ว้าวแรกเนี่ยต่อเตรียมว้าวต่อ
เราต่อได้เลย อี พี สองเลย
ต่อเลย
ได้เลยครับ
ครับ
มี
อี พี สองเริ่มพีแล้วนะครับ ถาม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 
พอเลย เออหรือว่าดิไว้ที่ไหนนะ
ดูพูดบ้างเลย
อ๋อพีคครับ อี พี สองสามก็พีค
ดิว
อ่าในในมุมผม อี พี สองผมว่าพีคเยอะอยู่ครับ
แล้วดูสอง อี พี นะ
อะไรนะครับ
วันนี้ดูสอง อีพี
อ๋อไม่ได้ครับ ได้อันเดียว
ถ้าพูดตรงๆก่อนจะตัดไม่เสร็จ
เมื่อกี้เจอใช่เจอไม่
ใช่ที่ที่
บอก
ที่ตัดไม่เสร็จเลย
แล้วของน้องทีนั้นก็จะพีคมาก
จริงๆมันก็หลายปีเพราะว่ามันเหมือนแบบว่ามันเริ่มแบบ ลุกขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยเนาะ
อืมอืม
ไป
ใช่ความสัมพันธ์มันเริ่มพัวพันกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็เลยมันก็น่าให้ติดตามครับ
ใช่
อืม
ใช่
เพราะว่าความเข้มข้นมันก็น่าจะมากๆขึ้นไปในทุก
น่าให้ติดตาม น่าติด
อี พี แหละครับเพราะว่าหนึ่งปูเนาะสองรักเนาะสามทะเลาะเนาะอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะไรมันอาจจะแบบมีกิมมิคในแต่ละแต่ละ
อ่า
อี พี ก็ได้ครับ
ใช่
แต่ที่เราเรื่องนี้เราไม่โดนเกลียดแน่นอนใช่ไหมไม่โดนแบบ
ไม่รอด ไม่รอดไม่รอด
เพราะเขาเป็นแบบว่าเขาเป็น feel แบบว่า นายทุนแล้วเขาแบบว่ามีหัวสมองเขารู้
เออ
เขาสามารถ ใช้วิธีไหนก็ได้ที่จะมาทำแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
ก็จะจะ
ไม่ยอมใคร
เออไม่ยอมอ่ะจะควบคุมใช่ควบคุม
ควบคุมอ่ะเออผมจะควบคุมให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคนที่จะควบคุมคนอะไรอย่างเงี้ย
แผ่นทีเลยควบคุมทุกอย่าง
ใช่
ใครจะมันจะไปชอบนะ เรายังไม่ชอบโดนให้มัดมือเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อุ้ยพูดอะไรออกไปหรือเปล่าครับเนี่ย
แล้วถ้าให้เขาแบบความแซ่บของเราเรื่องนี้ กี่คะแนนคะ
ที่สุดละกันสำหรับผมนะ แบบที่สุดในชีวิต แบบ ตั้งแต่มาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เคยใส่แบบกปนตัวเดียวถ่ายตั้งแต่หกโมงทุ่มหนึ่งผมยังไม่ได้ใส่เสื้อแต่โอ้โหสไตลิสต์วันนี้มึงสบายเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะอย่างเงี้ย เออก็อันนี้ก็ถือว่าแบบที่สุดแล้วครับ
ของน้องกันล่ะคะ
ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ ทำเต็มที่มากๆครับแล้วก็พี่นุชชี่ให้ทำอะไรก็ทำหมดเลยอะไรเงี้ย
ใช้คำว่าแซ่บเลยได้ไหมคะเรื่องแซ่บด้วยไหมคะหรือว่าจะไปทางไหน
แซ่บไหม
เออ
ก็
มันแซบได้เลยครับมันอาจจะใช้อีกคำหนึ่งก็ได้ด้วยครับ
เฮ้ย พูดได้ไหมก่อน
พูดไม่ได้ครับ มันมันเป็นอย่างเงี้ยครับ
อ่า ใช่ครับรอดู
ของดิวเป็นคำว่าอะไรดีคะของดิว
แซ่บไหม
เออแซ่บไหมหรือมีคำอื่นที่จะใช้กับตัวละคร
อ๋อแต่แต่ไม่ไม่รู้ถ้าในเรื่องถ้าในเรื่องก็คือเลิศนะครับ พี่นุชชี่เลิศสวย
เฮ้ยแต่ว่า character นี้ของดิวผมชอบมากนะเป็นแบบ character ที่ดูแบบ มันมีความอบอุ่นมันมีแบบ มีความใจเย็นมีสมองที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเออแล้วก็แบบเหมือนเป็นคนวางแผนตลอดอะไรเงี้ยเออแล้วแบบดิวก็แบบเวลาเล่นแบบดูช้าแบบ
อืม
เก็บรายละเอียดแบบมากๆเลยแต่พี่วิชิก็บอกเธอน้อยดีนะอะไรเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอเคฝากให้แฟนติดตามเลยค่ะค่ะ อี พี หนึ่งวันนี้แล้วก็จะมีความพิเศษในที่นี้ด้วย
ครับ
ได้ที่ต่อ
ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับซีรีส์นะครับ Burnout Syndrome นะครับภาวะรักคนหมดไฟนะครับก็จะออนทุกวันพุธนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้าครับ
แล้วก็ดูทาง ไอ ชี อี ได้นะครับเวลาสามทุ่มครึ่งแล้วก็เว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ใช่แล้วในไอชีเนี่ยจะเป็นแบบว่า
อันครับ
ครับด้วยใช่ครับ
ครับฝากติดตามนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
bye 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 ไลฟ์ไหนคะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
บายละ บายละ
อ่ะ insert อ๋อมีใคร insert ไหมคะ มีใคร insert ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอเก็บโต๊ะเหมือนเดิมมันจะได้ไม่ติดไมค์ ที่